อืมของแกเข้ามาแล้วสอนใส่ ข้าวนี่กับแกล้ม
จุดห้ายี่สิบเจ็ดครับคู่นี้นะครับ
นี่หมักใส่เนื้อนี่
นี้มานะ โด
รูปกระบองรูปกระหม่อมสบายตัวกับข้าวกระหม่อมที่
เจ็ดคน ที่ยาวที่สวย หกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ที่พี่คนไหนสนใจก็สามารถพิมพ์รับได้เลยเด้อนะครับคู่นี้หกร้อยเก้าสิบครับได้
ใส่ หมัดเอง เธอมาได้มาได้
มันมีเยอะ มีเยอะบอกเลย
ไร
เหลือสี่คู่ครับคู่หนึ่งครับเราไปสี่ห้าร้อยห้า
ไป
ห้า
ร้อยหกหกหกสิบ
คู่เดียวพี่ ครับหนึ่งห้าเก้านะครับ
นี่ดอด
อันเก้าดูเดียวมันเหลือเดียว
จากตรงนี้คืออังละอ้อ
สองร้อยห้ามีเดียวบูธอยู่คู่เดียวครับ
เปิ้นตัวทมทมกัน
หนึ่งห้าเก้าสี่สองยี่สิบเจ็ดเซนครับคู่นี้นะใส่ใช้งาน
น่ะยกนี่นะ
นะครับใส่ใช้งานร้อยห้าสิบเก้า
โอ้ทมหนูพี่
นะครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้านะคู่นี้
น่ะต้องรู้
หนึ่งห้าเก้าครับเป็นเคาน์เตอร์นะ
การดอดว่าไงเนี่ย
สี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด
จะดู ทาน
บอกแล้วอะไรหกสิบหกสิบ
เจ็ดจุดห้ายี่หกเซนไซส์สี่เจ็ดจุดห้ายี่หกครับคายโน่ยี่เก้าไม่ขาดเย็บเชือกซอฟเดิมไม่มี
อืม นี่
มันใหญ่โพดไม่ได้นี่
ขาดเย็บคู่นี้
เอ้
ไม่ขาดไม่เย็บพื้นยาวๆมีด้วยเนี่ยเย็บตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น
มือตังอัง ใหญ่เกิน อ่า
ต้องพาขึ้น
รองเท้าหน้าปักมานะ ดูครับสวยนะพี่ใช้งานเดียว ใช้งานเองอ่ะคู่นี้เนี่ยครับสวยคายโน่ยี่เก้านี่เจ็ดร้อยเก้าสิบ
อืม มันเปิดซิงอ่ะ ไป
ไซส์สี่สิบเอ็ดจุดห้ายี่สิบหกเซนไม่มีตำหนิมีแค่ร่องรอยการใช้งานทั่วไปนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับสี่
มือมันต้องรึง บลัว บุรี
เจ็ดเก้าสี่สี่สิบสามมีคู่เดียวเหลือสี่สิบขึ้นให้ต่อนะ
นี่
เดี๋ยวถามแปะด้วยเนาะปลายเท้านะทำนวมใหม่นะคู่นี้ทำนวมใหม่แล้วก็ข้างขวามัน
พลัง เอ้ยนี่นะ ไอ้จ๊ะเจ๊
พัมเปอร์มันมีรอยมันมีตำหนินะ
เฮ้ย
ข้างในอันนี้มันมันมันเป็นเชือกแต่งมาเฉยๆ
ไส้ย่างจ้า
แต่ว่าเชือกปกติมันผมยังไม่ได้แต่ง
สดกระดอนะอันนี้ จะดับ
เชือกเดิมซอฟต์เดิมไซส์สี่สิบห้าจุดเก้าเซนแคปหน้าจอกดหนึ่งให้ผมด้วยนะครับ ครับ
นอ
ครับพรุ่งนี้เราสวยเลยครับผมอาจจะเย็นๆหน่อย
นอ โมแล้ว ได้เวลาบรรเลง
พี่โนบิตะสี่สิบสามห้าร้อย
หมักตั้งแต่
ห้าร้อยยี่สิบได้ไหมพี่อ่ะห้าร้อย
หกโมงอ่ะ ไม่อยากจุดไฟไม่ติดครับ
ห้าสองศูนย์ได้ไหมพี่
อีที่เด็ดดิ เด็ดอยู่นี่นะ หมักตั้งแต่หกโมงครับย่างสองทุ่ม ตอนนี้ยังไม่ได้กิน <laughs> สามทุ่มครึ่งแล้ว
อีกยี่สิบนาทีจะสี่ทุ่มนะครับ
โอ้ตายยังไม่ได้กิน นี้ยังหอม เริ่มมีควันแล้วน่าจะได้กินแล้ว มันไม่ใช่แค่จะสามทุ่มแล้วเนี่ย อันนี้มันจะสี่ทุ่มแล้ว <laughs> สามทุ่ม
สามทุ่มห้าสิบห้า
ยังไม่ได้กิน น้ำจิ้มจนแห้งแล้วแห้งอีกเติมน้ำปลาสามสี่รอบแล้วยังไม่ได้กินใส่ <laughs> ตาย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  นี่นะ ตั้งแต่หกโมง ที่แรกจ้องจะชิมอันนี้เดี๋ยวไปสดกันนอน <laughs> ชิมไม่ได้หรอกเนี่ยจะสี่ทุ่มแล้วกี่ทุ่มแล้วจะสี่ทุ่มแล้วยังไม่ได้กิน ขอชิมก่อน เดี๋ยวลงคลิปไปไม่มีคนดู
รมควันสามชั่วโมง
<laughs> สามชั่วโมง เออตายตาย ขอชิมก่อนแล้วกันง่วงนอนแล้วจะไปนอนแล้วนี่ใครจะกินก็กินไป <laughs> น้ำจิ้มขมๆนะ จบคลิปแบบง่ายๆ อู้ อืมร้อน จริงๆเรากินอันนี้เลย
มันบูดด้วย
สดกระดอง โอเคเจอกันใหม่ฮะอันนี้ไปนอนแล้วดึกแล้วใครกินกินมาเลย